ปรากฏว่า แพ้ร่างของพรรคส้ม
อืม
นะ ก็บอกว่าเนี่ยนะมีปัญหาไหมถ้าเกิดว่าร่างของภูมิใจไทยแพ้นี่นักข่าวถามก่อนเลยนะ
อืม ค่ะ
นายกบอกไม่มีปัญหา นะนายกบอกไม่มีปัญหา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรอติดตามหลังจากนี้สำหรับเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในนี้มันจะบอกว่าจะมีการแก้เนื้อหาลักษณะแบบไหนขอบเขตเป็นยังไง แล้วก็ แนวทางการตั้งสสร
ค่ะ
จะมีที่มายังไงจะเอาแบบไหนก็ไปเถียงกันในวาระสองวาระสามทีนี้
ค่ะ
แล้วเนื้อหาสุดท้าย พอลงมติวาระสาม นะผ่านเรียบร้อยถ้าผ่านนะ
ค่ะ
มันต้องตกลงกันวาระสองวาระสามให้ผ่านถ้าผ่าน จึงจะเอาเนื้อหานั้นสุดท้ายไปทำประชามติ
อืม
ถามชาวบ้านว่าแนวทางที่จะมีสสรกี่คนมายังไงแก้รัฐธรรมนูญเนื้อหาหมวดไหนมาตราไหนหรือทั้งฉบับ ประชาชนเห็นด้วยหรือไม่ เข้าคูหากาบัตร ในวันทำประชามติวันเดียวกับเลือกตั้งใหญ่ อาจารย์บวรศักดิ์เมื่อวานนี้
ให้ ไทม์ไลน์
ให้ไทม์ไลน์คร่าวๆว่าน่าจะราวๆวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนา
อืม ปลายเดือนมีนา
ก็ขึ้นอยู่กับ นายกยุบสภาแล้วก็กกตว่ายังไงเพราะมันต้องมีกระบวนการทำประชามติ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวาระสามเนี่ยจะต้องเสร็จเมื่อไหร่
อืม
อาจารย์บวรศักดิ์ก็ให้ไทม์ไลน์ไปเมื่อวาน
ค่ะ
ทีนี้คำตอบสุดท้ายมันจึงยังอยู่ที่ประชาชนไง ว่าประชาชนจะเอาด้วยไหม ไม่ว่าคุณจะเสนอหน้าตามายังไงนะก็อยู่ที่ประชาชนนะ
ค่ะ
ว่าประชาชนจะให้มีการแก้หรือไม่